วันนี้มาโชว์ฝีมือ ห่อหมกปลาช่อน ที่ตะวันทอดแห่ได้ดูชิ้น วันนี้มาโชว์มาชมมาลองชมฝีมือกันมั่ง เรื่องทำกับข้าว นี่หอนี่มีพุง มีพุงด้วย เราก็เอาใบยอ รองล่างก็เทินบนนะครับ เขาเรียกว่าห่อหมกใบ ยอปลาช่อน หอนี่ก็มีพุงอีก กินได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้ <laughs>